สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะมื้อนี้พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ วันพุธที่ สิบ มิถุนาหกสามนะคะมื้อนี้ก็ได้สูตรปักมาฝากมาตอนนะคะ เอาใจขาปักกันหน่อยค่ะวันนี้เนาะบางคนก็ว่าเอาพี่นีให้แต่สูตรรูดเนาะให้แต่สูตรรูดกำไรหน่อยยังสิแม่นบ่คะบางคนก็จะจมนะคะ พี่นีก็เออนะเอาใจขาปักแน่จักมือหนึ่งนะคะ มือนี้เนาะก็ขอเป็นเว็บฟ้าเว็บหวยนะคะ เว็บหวยเนาะใครอยากเข้าห้องกับพี่นีนะคะ ทักแอดมนตาได้เลยนะคะ ทักพี่นีก็ได้เนาะแต่พี่นีจะตอบสากก็ทักแอดมนตาไปนะคะผู้ใดอยากเรียนนะคะ เรียนสูตรนะคะ ปักเจาะวินรูดนะคะ หรืออื่นๆนะคะ ทักแอดมนตาได้นะคะ หรือทักพี่นีเนาะค่าครูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะสอนจนเป็นสอนจนเก่งนะคะ จบปั๊บเอาไปใส่ได้ถอนนะคะอื่นเอาไปสอนเอาไปเฮ็ดนะคะบ่ได้อันยากนำเหมือนแอดวางนะคะกะถ้าเฮามีห้องอยู่แล้วเฮาก็เอาไปเทียบกันกับแอดนะคะ เทียบว่าเออแอดเพิ่นวางแบบนี้เฮาเฮ็ดออกมาสูตรแบบนี้มันเข้ากันบ่ถ้ามันเข้าเฮาก็จัดเลยนะคะหนักๆไปเลยเน้นๆไปเลยนะคะ วิธีการเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเนาะรับคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆที่พี่นิดปล่อยออกไปปั๊บเอาไปเล่นต่อได้เลยนะคะ เอาไปเล่นต่อได้เลยนะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องทักแอดมนตาได้เลยนะคะ ห้องฟ้านะคะ ห้องหวยเนาะค่าเข้าห้องนะคะ เป็นการต่อยอดบุญนะคะสองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นเว็บอื่นๆห้องอื่นๆทักแอดมนตาถามเพิ่นนะคะว่ามันเป็นแบบใดเขาได้แบบใดกฎกติกาห้องเป็นจังไดนะคะ แต่เป็นห้องฟ้านะคะก็สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยบาทเป็นการต่อยอดบุญนะคะพอเงินส่วนนี้พี่นี่เอาไปทำบุญนะคะ ไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเนาะเพราะว่าแอดทุกคนที่วางอยู่ในนั้น คือเฮาเอ่อเอาไปต่อยอดบุญกันนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นสมาชิกลูกศิษย์ถอนกันหลายๆเนาะอ้าวนะคะมื้อนี้นะคะพี่นีกะเอาใจขาปักเข้ามาเบิ่งกันว่าปักปักเนี่ยมันมันจะเดินจักรอบมันจะรูจักรอบนะคะ ปักหาโตต้นทุนอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ปักหาโตต้นทุนอยู่ที่ห้าสิบบาท ผู้ใดทุนหลายก็เล่นหลายนะคะ ผู้ใดทุนหน่อยก็เล่นรอบละบาทสองบาทไปนะคะหลุดก็ให้หยุดเบิ่งก่อนถ้ามันเดินแล้วเราค่อยทบนะคะยังบ่แม่นหลุดปั๊บทบปุ๊บไตนะคะ ต้องพยายามและสังเกตเลขเนาะนะคะ นักเรียนพี่นิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากเรียนทักพี่นิมาได้นะคะพี่นิเอ่อพี่นิสอนนะคะพี่นิสอนเปลี่ยนแปลงเวลานะเออบ่เปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนแปลงวันนะคะ เปลี่ยนแปลงวันพี่นิจากพี่นิสอนทุกมื้อก็มาเหลือเป็นวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์คือพี่นีว่าได้พักนะคะพี่นีบ่ไหวเนาะก็เลยขอเป็นสอนอาทิตย์ละครั้งนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ ทุกวันศุกร์นะผู้ใดสนใจนะคะทักแอดมนตาได้เลยนะคะ สูตรเป็นแบบใดใส่ได้ทุกเว็บนะคะ สูตรพี่นี้ให้ใช้ได้ทุกเว็บจริงๆนะคะ การันตีสูตรนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ มีกินมีใช้ มีถอนได้ถอนซุมือซุมือมีกินมีใส่นะคะ ถ้าใครสนใจทักได้เลย ค่าครูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยอ้าวมาเข้าสูตรกันเลย วิธีการเป็นอย่างพี่นี้จะ บอกนะคะว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเลขนี่แหละนะคะ มันจะอยู่ในตัวเลขนี่ค่ะ ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันว่าที่พี่นี้บอกเนี่ยมันเข่าบอนะคะ อ้าว ไส้ ร้อยบวก คือเพิ่มแต้มนะคะร้อยบวกก็คือนับเนี่ยค่ะนับเพิ่มแต้มไปนะคะ เดี๋ยวนะ พี่จะเขียนเป็นร้อยบวกสินะคะ ทุกคนจะเอ่อลูกศิษย์พี่นี่ก็จะหูจักเนาะร้อยบวกเป็นแบบไหนคะเขาก็นับไป มาเบิงว่ามันจะเข่าจากรอบ มันจะหลุดจากรอบเนาะอ่ะสี่ค่ะ นับไปเลยห้าหลักนะคะ อันหลักที่หนึ่งหลักที่สองนะคะ หลักที่สามหลักที่สี่แล้วก็หลักที่ห้าแบบนี้นะคะสี่ห้าหก เจ็ดนะคะ แล้วก็ แปดค่ะ แบบนี้นะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดรอบนี้พี่นี่จะปักนะคะ ทุกคนดูฝั่งนี้นะคะ พี่นี่จะปักหน่วยบนนะคะ เมืองเด้อมันจะเข่าบอนะคะ ปักหน่วยบน ปักหน่วยบน เจ็ดมีไหมหน่วยบน นี่นะคะ อันนี้อันนี้คืออ่านับนับนะคะ นับเพิ่มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะงงนะคะ นับเพิ่มแต้ม ปักพี่นี่จะใส่เป็นหน่วยบนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือปักนะคะ เราจะปักหลักนี้นะคะ อันนี้คือปักนะคะ ปักปักปักอันนี้นะคะ ปักตัวนี้นะคะ ปักหน่วยบนรอบนี้เป็นไงคะ นี่นี่ตัวนี้หลุดนะคะ อ้าวหลุดนะคะเฮ็ดแบบนี้นะคะหลุด อ้าวรอบต่อไป สาม สี่ห้าหก เจ็ดนะคะ รอบนี้เป็นไงคะ ปักหน่วยบน สามมานะคะสามมาได้หนึ่งเด้งเอาไป ต่อไป เก้านะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สาม เป็นไงรอบนี้หน่วยบนศูนย์มาศูนย์มาเห็นนะคะศูนย์มาอันนี้ศูนย์มานะคะไป ต่อไป เก้าอีกนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเป็นไงรอบนี้สามมาบอสามมานะคะสามมาอ่านไป ต่อไปใช้แปดค่ะแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ รอบนี้ปักหน่วยบนแปดมาไหมแปดมานะคะ อ่าสองมาสองมาปักหน่วยบนสองนะคะสองมานี่นะคะสองมาต่อไปศูนย์ หนึ่งสองสามสี่นะคะ นี่นะคะเขาจับศูนย์มานะรอบนี้ หน่วยบนศูนย์มีนะคะศูนย์มีอ่ะไป ต่อไปจับเก้ามาค่ะเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ รอบนี้เป็นไงคะ รอบนี้สี่อ่าหลุดนะคะ รอบนี้ไม่มีสี่นะคะหลุดอ่าหลุดหลุดหลุดต่อไปค่ะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เป็นไงคะรอบนี้อ่าแปดมานะคะแปด แปดมีอ่าแปดมีอ่าไป ต่อไปเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งมาหนึ่งมาอ่ะไป ต่อไปค่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นไงคะสี่มาอ่านไป ต่อไปค่ะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเป็นไงคะหนึ่งมาอ่ะไป ต่อไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นไงคะ สามมาอ่ะไป ต่อไปแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองรอบนี้เป็นไงคะอ่ะแปดมาอ่ะไปได้หนึ่งนะคะต่อไปห้า ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบนี้เป็นไงคะเจ็ดมา เห็นปะคะ มาเบิ่งรอบที่ยี่สิบแปดมันเข่าบ่เข่านะคะจับมาสามค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เบิ่งได้พี่นี้จะเปิดให้เบิ่งมันจะเข่าบ่ ตอนพี่นี้แอดมันรอบที่ยี่สิบเจ็ดเนาะมันใช้เวลาอยู่ที่รอบที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ กับ ผู้ใดสนใจก็ทักพี่นี่มาได้นะคะทักมาได้เลยนะคะรอบที่ ยี่สิบแปด รอบที่ยี่สิบแปดนะคะรอบที่ยี่สิบแปด รอบที่ยี่สิบแปดมันมาตัวไหน มันเป็นห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ รอบนี้เป็นไงคะรอบนี้รอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดอ้าว รอบต่อไป ยังจะเดินอยู่ไหม ห้านะคะลองเบิ่งห้า หก เจ็ด แปด เก้ารอบที่ยี่สิบ เก้ามาบอ รอบที่ยี่สิบเก้า อ้าวมา หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์นะคะเนี่ยรอบนี้เข่านะคะนี่ให้มันเดินแล้วนะอ่าต่อไปจับหนึ่งมาค่ะรอบนี้รอบรอบสุดท้ายนะคะรอบสุดท้ายศูนย์ อ่าหนึ่งนะคะศูนย์อ่าหนึ่งสองสี่เออสามนะคะแล้วก็สี่แล้วก็ห้านะคะรอบนี้รอบที่สามสิบ สามสิบเข่าบนอ รอบที่สามสิบเข่าบนอ เข่านะคะ มาตัวไหน มาตัวไหน หก เอ้ย เก้าสี่เก้า เก้า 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 เก้าหกสาม แล้วก็ เจ็ดสี่ เก้าหกสาม เจ็ดสี่ เก้าหกสาม เจ็ดสี่ แสดงว่ารอบนี้เข่านะคะ สามมา สามมา อ้าว นี่ นี่นะคะ ต่อไปเขาก็เฮ็ดไปแบบนี้ค่ะ เขาใช้หลักนี้เด้อ ใส่หลักนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ นับเพิ่มแต้มไปนะคะ นับเพิ่มแต้มไป ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมันหลุดจากรอบ นี่เห็นไหมคะ ตั้งแต่รอบที่สิบสามมา มันเดินนะคะ มันหลอด มัน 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 มันหลุดรอบจนรอบ รอบใดเขาก็เบิ่งนะคะ เขาก็ติ๊กไว้นะ เขาก็ติ๊กไว้ว่า เอ๊ะ รอบนี้มันหลุดปะคะ ต่อไปเขาก็ต้องสังเกตว่า เอ๊ะ มัน มันจะหลุด มันนับไปจากรอบ มันหลุดปะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบที่หกหลุดมาก็ติ๊กไว้เห็นปะ มันจะชอบหลุดรอบเปลี่ยน รอบเปลี่ยนนะคะ รอบเปลี่ยนของมันเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ สังเกตนะ นี่เห็นปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห นี่ได้ ได้ ได้หลายเนาะ รอบที่แปดถึงหลุดนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วถ้า มันมาเดินล่ะคะ เทศยังไง เขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลักที่เขาจะนับเพิ่ม หรือเขาจะนับถอยหลังนะคะ สามารถเอาไปเฮ็ดหยังได้แน่ เอาไปพิกัดบน พิกัดล่างที่พี่นี่บอกนะคะ พิกัดบนนะสมมติว่าพี่เป็นพิกัดล่างเขาก็นับเขาก็นับไปนะคะ หก เจ็ด แปด หรือเขาจะนับตรงนี้ก็ได้เขาก็นับตรงนี้เขาก็เบิ่ง เพราะก่อนที่เราจะ test ที่เราจะเล่นเขาจะเล่นเขาต้อง test สูตรก่อนมันบ่คะเขาต้อง test สูตรก่อนว่าเอ๊ะมันไอ้เลขเวทตัวนี้มันไปบนหรือล่างมันบ่คะก็ต้องมาเบิ่งนะคะอ่ะสมมติว่าเป็นตัวนี้ข้างบนเห็นบ่คะอันนี้รอบแรกหลุด รอบที่สองเข่านะคะ สามห้าได้สองเด้งเลยนะคะ รอบต่อไปศูนย์เข้า รอบต่อไปหลุด รอบต่อไปแปดเข้า รอบต่อไปศูนย์เข้า รอบต่อไปหนึ่งเข้า รอบต่อไปเจ็ดแปดนี่ได้สองเด้งนะคะ นี่เขาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่า มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เลขที่หาตัวนี่มันไม่ได้มันไม่ได้ยากนะคะ หรือเขาจะไปวินก็ได้นะคะ ไปวินรอบนี้เข้าไหม รอบนี้เจ็ดเก้าหลุดไหมหลุด รอบนี้หลุด อ่าห้าสามรอบนี้เข้า แล้วก็รอบนี้หลุด รอบนี้หลุด รอบนี้เข่าแปดสองนะคะ แล้วก็สามตัวแตกด้วยนะคะ นี่เห็นปะคะศูนย์แปดสองนี่เห็นปะคะ นี่แปดศูนย์สองหนึ่งอยู่ในนี่นะคะ คือเขาสังเกตเลขแค่เราสังเกตเลขเลขมันอยู่ในนี่แหละมันว่าหนีไปใส่เนาะใช้สติใช้สมาธินะคะเนาะถ้าใครคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้นะคะ ก็ทักพี่นี่ได้นะคะ ทักแอดมนตาได้เนาะค่าครูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ เอาไปต่อยอดบุญกันนะคะอาขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สนใจทัก พี่นี่ได้นะคะอ้อลืมฝากนะคะ ฝากหน่อยฝากหน่อยพี่นี่เปิดเว็บสามารถแล้วนะคะ ห้องสามารถนะคะห้องเว็บสามารถเนาะเลขไหลดีตัวเลขไหลดีดีตัวพอดีอยากได้สูตรนะคะใครอยากเข้าสู่ห้องนะคะ ที่มีแอดแอดแอดเพิ่นว่างเลขแม่นนะคะ หลุดไม่เกินสองรอบนอกนั้นเพิ่นก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะ สนใจทักพี่นี่ได้เลย ทักแอดมนตาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า